เขาไม่มีวันรักฉันหรอก เพราะว่าเขานะ
เพราะอะไร โอ้เดี๋ยว โอ้ฉันอยากช่วยนายนะ ฉันต้องรู้เรื่องของนายให้ได้
อ้าวเฮ้ย แกไอแมวขโมย ที่ตาไม่น่าชอบแกเลย ฉันมองแกแป๊บเดียวฉันก็รู้แล้วว่าแกไม่ใช่คนดี
นายโอภาส วายุภาพ มาพบผู้ปกครองที่ห้องแนะแนวด้วยค่ะ
ไอโอ ฉันจะทำให้ทิตาตาสว่างให้ได้
ก็ทำการบ้านมาหรือยังให้ฉันช่วยเปล่า ก็เป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
นั่นน่ะทำให้มิมิตรภาพลูกผู้ชายของพวกเราสั่นสั่นคลอนนะลูกพี่
อ่ะถูกต้องเบิ้มเป็นไงตั้งแต่ยายข้าวเม่าเข้ามาลูกพี่ของเราก็เปลี่ยนไปลูกพี่รู้ตัวไหมคะ
เฮ้ยเอามาหมดเว้ย ฉันไม่ได้ถูกเขาเมาเป่าหู เปล่านี่
เออยังมีค่าเล่าเรียนเพิ่มเติมที่ฉันต้องจ่ายให้โอเพิ่มอีกหรือเปล่าคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
สงสัยโอคงไม่มาแล้วมั้งคะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิคะ ถ้าโอรู้ว่าพี่สาวเขามายังไงยังไง เขาต้องมาแน่ค่ะ
พี่สาว
มีธุระอะไร
พี่สาวยังคิดถึงน้องชายไม่ได้หรอจ๊ะ พี่เอ๋อ่ะเขาคงมีธุระจะคุยกับโอน่ะ
เอองั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ ออกไปคุยกับพี่ข้างนอก
โอ อย่าทำเหมือนพี่ไม่มีตัวตนได้ไหม
โอมีปัญหาอะไรกับพี่สาวของเขากันแน่
ก็ ฉันทำอะไรให้นายโกรธหรือเปล่าอ่ะ
เปล่านี่
แต่ ดูนายเปลี่ยนไปนะ
ฉันบอกว่าเปล่าไง
เฮ้ย ใจแข็งไว้ลูกพี่ อย่าให้ยายข้าวเม่า มาทำให้ความสัมพันธ์ของเราต้องสั่นคลอนนะครับ
เฮ้ย เป็นไรไว้เบิ้ม
อ๋ออ๋อ ไม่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 มีอะไรครับ ชอบเล่น
โอ้ย นี่แกผีเข้าไว้บ้าง
เฮ้ย นี่แกเอามาจากไหนเนี่ย เออ ลืมบอกไป เจ้านายให้ให้คนเอามาให้ ไว้ติดต่องานอ่ะ ฮะฮัลโหลครับ อ๋อเจ้าเจ้านายจะมาหาเรา ครับครับพี่ครับได้ได้ครับพี่ดีดีครับผมมมเหมาะสมครับท่าน
มีอะไรวะ
ก็เด็กเด็กในบ่อนมันโทรมามันมันบอกว่าเจ้าเจ้านายจะมาหาเราแต่ ไม่รู้มาทำไม
เด็กพวกนี้ไม่มีตังค์กินข้าวอีกแล้วเหรอ หรือว่า
หิวอ่ะ ถ้าเกิดพวกเราแทงบอลไม่ถูกอีกอ่ะ พวกเราต้องอดตายแน่ๆเลยว่ะ หรือว่าเราต้องเป็นเด็กเดินโพยวะ ถ้าเราช่วยกันเดินโพยเขาก็จะไม่คิดค่าดอกเรา เราจะได้มีทุนไว้แทงบอลต่อ เฮ้ย แล้วเราต้องไปหาโพยที่ไหนวะ
เล่นพนันกันจริงๆด้วย ทำบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ ใครหน้าไหนมันเป็นตัวการ ฉันต้องลากคอมาสั่งสอนให้ได้
โอ โอ
มีอะไรก็ว่ามา
พี่โอกดอะไรพี่นักหนา
ยังไม่รู้ตัว ที่พี่ยังไม่รู้ตัวอีกหรือไงอ่ะ
อะไรที่ทำให้โอก้าวร้าวกับพี่ได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่พี่ก็มีบุญคุณกับโอมาก นี่มันไม่ใช่โอที่ฉันรู้จักเลยนี่ คุยอะไรกันน่ะ ไม่ค่อยได้ยินเลย
เรื่องโต๊ะบอลน่ะโอได้บอกครูที่นี่หรือเปล่า
เมื่อไหร่พี่จะเลิกทำงานแบบนี้สักที
โอพี่ขอแล้วนะไม่งั้นพี่เดือดร้อนแน่ เอานี่เก็บไว้นะ แล้วโออย่าบอกใครล่ะ
ผมไม่อยากได้เงินสกปรก เงินพี่เก็บไว้ใช้คนเดียวเหอะ
เงินสกปรก หมายความว่าไงอ่ะ
อะไรของพี่เนี่ย
ใครเป็นคนเดินโพยบอลในโรงเรียนนี้ ตอบฉันมา
ใครล่ะที่มันมาอยู่ที่นี่เพราะโดนจับข้อหาเปิดโต๊ะบอลน่ะ
เลิกสั่งเลิกจูงจมูกฉันสักที เราไม่ได้เป็นอะไรกัน ฉันไม่จำเป็นต้องฟังเธอ
พี่เอ๋ พี่พี่กล้าปล่อยโพยบอลถึงในโรงเรียนเลยเหรอ?